เนื้อหาก็เป็นเป็นเป็นเพลงอกหักครับ
อืม
อืม
ใช่ก็จะเหมือนแบบเป็นอกหักแล้วก็ให้กำลังใจด้วยสำหรับคนที่เหมือนแบบ เหมือนเราอยากให้เขาลุกขึ้นมายืนหยัดแล้วก็เหมือนแบบอยู่ให้ได้โดยที่ไม่ไม่มีคนคนนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนแบบโดยไม่มีเธออะไรเงี้ย
เออ
ใช่ครับ
แนวเพลงยังเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าคะหรือว่าเปลี่ยน
ยังเป็นคล้ายๆเดิมอยู่ครับแต่ว่าก็อาจจะ อาจจะไม่ได้แบบว่า เทคนิคเยอะแยะเหมือนเหมือนเดิมแล้วนี่ก็เป็นเป็นเพลงที่ฟังง่ายฟังง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวไปฟังกันก่อนดีกว่าไหม
ได้ครับ
อ่า
เออเดี๋ยวลองฟังเพลงก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันต่อว่าจริงๆแล้วอยากจะถามด้วย
เดี๋ยวกลับมาคุยกับมิวสิกแล้วฟังเพลงมิวสิกด้วย
เออ
ได้ครับ
อ่าไปฟังเพลงกันหน่อย
ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรขาดเธอแล้วและฉันจะอยู่ได้ไหมเก็บคำถามเหล่านั้นของเธอเอาไว้เธอ จะโทรหาฉันเพื่ออะไรกันเธอทำร้ายฉัน ยังโหดร้ายปล่อยให้ฉันทรมานกับความรักที่หลอกลวงตลอดมา ภายในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้เธอกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคน ที่ดี ปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่
เออเห็นไหมล่ะเพลงนะก็เป็นประมาณแบบแนวนี้เขาเรียกว่าเป็นแนวอะไรอะคะ
เป็นเป็น soul ครับเป็นอาร์
อ๋อฮะ
แอนด์บีใช่แต่ว่าไม่ได้แบบว่า
เออ
หวือหวาเหมือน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 เพลงก่อนๆอะไรเงี้ยครับเพลงก็จะฟังง่ายฟังง่ายลง
อ๋อ ฮะ แล้วอย่างตัว
ครับ
เอ็ม วี อะคะ
เอ็ม
อืม
มียัง
วีนี่กำลังประชุมกันอยู่ครับก็เร็วๆนี้จะได้ชมแน่นอน
อ๋อก็คือตอนนี้กำลังวางแผนอยู่ว่าจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวอยากให้เล่าแบบถ้าภาพรวมย่อๆของเอ่อเพลงนี้นี่มันยังไงอีกสักทีนะฮะ
จริงๆมันคือ ตามที่เราคิดกันไว้เราก็จะจะถ่ายทอดเรื่องราวของคนที่อาจจะเคยมีเคยมีแฟนเคยมีคนรักแล้วว่าสักวันหนึ่งก็เลิกลากันไป
อืม
แต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะเศร้าฟูมฟายหรืออะไรมากเขาก็คิดว่าเออเราก็ควรที่จะมีชีวิตต่อไปโดยที่ไม่มีคนคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งซึ่งในภาพภาพที่มองกันเอาไว้เนี่ยใน เอ็ม วี ก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะเหมือนอยู่วงการเดียวกันแล้วเลิกกันไปแล้วแต่ว่าสักวันหนึ่งอาจจะยังต้องกลับมาทำงานด้วยกันอยู่ยังต้อง ใช้ชีวิต บางส่วนร่วมกันแต่ว่าถึงถึงจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าคบกันแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไปอะไรเงี้ยครับโดยที่ไม่มีคนคนนี้อะไรเงี้ยครับ
เออ
อ่าอันนี้เป็นแนวนี้อ่ะมาถามอีกหนึ่งหนุ่มกันดีกว่านะคะมิวสิกขา
ครับ
ครับผม
อืม
สำหรับซิงเกิลใหม่เมื่อกี้พี่เล่นมุกกันสนุกมากฮะฮะเพลงอะไรนะอ่ะอ่ะ
เออ หูแว่ว
หูแวว
ชื่อชื่อเพลงนี่คือเรามีส่วนร่วมอะไรกับชื่อเพลงได้ไหมฮะมิวสิก
คือจริงๆแล้วก็ อยากตั้งชื่อเพลงให้มันเหมือนกับเป็นกิมมิคคล้ายๆเพลงลูกอมด้วยครับอะไรเงี้ยที่
อ่าฮะ
อืม
ที่แบบพอฟังชื่อเพลงปุ๊บอาจจะนึกไม่ค่อยออกว่าเฮ้ยสรุปมันเพลงมันความหมายยังไงอะต้อง
เออเออ
เออ
ต้องให้เราพูดขยายอะไรเงี้ย
เอออ่ะ
จริงๆแล้วหูแว่วนี่มันเหมือนกับเหมือนกับผู้ชายถามผู้หญิงนะว่าเอ้ยเฮ้ยเธอได้ยินเสียงอะไรเปล่าอะอะไรเงี้ยเอ้ยเสียงที่เธอได้ยินอะหูเธอไม่ได้แว่วหรอกนะ
นะ อืม
อ่
เออ
มันเป็นเสียงหัวใจของฉันเอง
า
อ๋
มันเป็นกิมมิกอะไรอย่างเงี้ย
ที่บอกว่ารักเธอ
อ
เนาะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วเพลงเนี้ยอ่ามันมีที่มาที่ไปตรงที่ว่ามิวเล่นละคร Sixth Sense อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
แล้วก็พี่สาวมิวเนี่ยอ่าเป็นชื่อกันนา
ฮะ
เป็นคนที่มีสัมผัสที่หกทางหูได้ยินเสียงผีอะไรอย่างเงี้ยครับเรา
เออ
อ๋อ
ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเอาเพลงเนี้ยไปประกอบละคร
อย่างนั้น ชวนมาหาบุโกะเยอะๆบุโกะจะได้ยินเสียงบุโกะตลอดเลย
ขอโทษนะคะคุณแตงโม
ขา
ฉันไม่อยากด่าคุณต่อหน้าแขกรับเชิญนะคะอืม
อ๋อคือมี sixth sense คือได้ยินเสียงอะไรอย่าง
ครับ
แล้วตอนนี้เห็นผีเห็นนรกอยู่แถวหัวหัว
นี้เยอะ เออ
ได้ยินครับได้ยิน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 
ได้ยินครับ
ได้ยินได้ยินเขาไม่เห็น
ครับ ได้ยิน
เออ
เขาได้ยินแก
ได้ยินได้ยินมาได้ยินอยู่ได้ยินเสียงแล้วมีตัวนรกมาเกาะอยู่ตรงนี้มีได้ยินไหมคะ
โอ้ยอีบ้า นี่อ่ะแล้วมันเป็นยังไงพอพอพอมันเป็นแบบนี้แล้วก็เลยออกมาเป็นซิงเกิลนะ
ใช่ครับออกก็เลยออกมาเป็นซิงเกิลจริงๆแล้วมันเป็นเพลงฟังง่ายๆเป็นเพลงบอกรักเลยครับเป็นเพลงบอ
อ่าฮะ
อืม
กรักเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังดีกว่ามา
มีเดี๋ยว เออแล้วคุณมีส่วนร่วมยังไงกับเพลงนี้ด้วยป่ะเดี๋ยวก่อนก่อนฟัง
จริงๆแล้ว ก็มีส่วนร่วมแต่ว่าไม่ได้เต็มที่มากนะครับเพราะเพลงเนี้ยว่านไฉเป็นคนแต่งใช่
ครับ อืม
อ๋อ
พอว่านไฉเป็นคนแต่งเนี่ยเราก็เลยแบบเอ้ยรู้จักกันก็เลยคุยกันง่ายอ่ะพี่อ่ะ demo ส่งเสร็จก็ส่งมาแล้วเราก็บอกเอ้ยอยากได้ตรงนี้อย่างนี้อยากได้โซโล่เป็นแซกนะไอ้เมโลดี้ตรงนี้ขอเปลี่ยนหน่อยนึงอะไรเงี้ยเนื้อก็เหมือนกันอะไรเงี้ยครับว่าเออเราร้องคำนี้มันไม่เพราะมันไม่เข้าปากอะไรเงี้ยขอเปลี่ยนนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็คือมีส่วนร่วมตรงตรงก่อนที่จะเข้าไปอัดตรงนั้นเลยครับเข้าห้องอัดตรงนั้นเลยใช่ครับครับ
อืม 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 ครับ อ๋ออ่ะโอเคเดี๋ยวลองฟังก่อนครับ
จ้ะ
Oh, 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 oh. เพียงแค่เราหลับตาและตั้งใจฟัง เสียงที่มันล่องลอยจะยิ่งชัดเจนกว่าทุกครั้ง เสียงของลม ใบไม้ร่วงหรือฝนพรำและก็ไม่เว้นกระทั่งเสียงหัวใจ ฉันได้ยินความรักผ่านพ้นเข้ามา พร้อมกับเธอคนนี้ในช่วงเวลาที่สับสน ทั้งหัวใจ ที่มันรอคอยใครสักคน และเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเราได้พบกัน ได้ยินเสียงอะไรให้ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งกระชิดกันมากเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน ว้าว ว้าว ทุกทุกสิ่งตอนนี้ดูเหมือนเงียบงัน เสียงอื่นๆใดๆก็เหมือนลมผ่านไปเท่านั้น แค่เรื่องเดียวอยากฟังสักคำว่ารักกัน คงเปลี่ยนแปลพันโลกนี้ได้มากมาย ได้ยินเสียงอะไรให้ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอโอ้ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจน
เออมันเป็นเพลงแบบสบายๆเนาะ
สบายสบายเนาะ
ครับผม
อยากรู้ว่าเพลงนี้คือเห็นบอกว่าเห็นเมื่อกี้นั่งคุยกันมาบอกว่าจะเพลงนี้จะไปอยู่ในในละครเรื่อง Six Sense ด้วย
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะไปอยู่ในละครเรื่อง
เออ
Sixth Sense ด้วยครับที่ภาคสองมิวก็เล่นด้วยเล่นเป็นก้องนะครับใครใครอาจจะจำไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะในบทมันจะแบบว่าติงต้องติงต้อง
อืม
อ่าฮะ
หน่อย ฮะ
อืม
ก็อยู่ในภาคสองด้วยใช่ไหมคะ
ครับอยู่ในภาคสอง
ครับ
ก็เร็วๆนี้ก็จะ
ด้วยครับ
on air แล้วเนาะ
เออ
ครับน่าจะเป็นต้นเดือนตุลาอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋ออ่ะแล้วอย่างนี้เอ็ม
เออ
วี ของมิวสิกนี่เขาก็จะถ่ายใหม่เลยไหมหรือว่าไงฮะ
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ on air ประมาณวันที่สิบหกเนี่ยครับครับน่าจะได้ดูครับครับ
อ๋อถ่ายเสร็จแล้ว แล้วมีพระเอกนางเอกนี่
เป็นเป็นเป็นไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับละครครับ เอ็มวีครับไม่ได้เกี่ยวกับละครครับเป็นเป็น
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับละคร
เอ็มวี
อ๋อ
ของของมิวเองครับ
แล้วเนื้อหาของ เอ็ม วี นี่มันจะสื่อเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็มันก็คล้ายๆเพลงเลยครับเพราะเพลงมันจะเป็นเพลงอารมณ์บอกรักอยู่แล้วใช่ไหมครับเนื้อหาของ
อืม
เอ็ม วี เนี่ยก็จะเป็น ราวๆว่าผู้ชายเนี่ยอยากจะขอผู้หญิงแต่งงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีวิธีการต่างๆในการขอครับคือแบบว่า
อืม อืม
มีแกล้งนู่นแกล้งนี่ทำนู่นทำนี่เป็นแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็ขอสำเร็จไม่สำเร็จก็เดี๋ยวต้องลองไปดูใน
อืม ต้องรอดูนะฮะ
เอ็ม วีกัน ครับผม
เออนะ
อืม
คุณต้นค่ะแฟนคลับของคุณเนี่ยส่งมาขอเพลงคุณต้องแบบมาตีห้าครึ่ง
<laughs> ใจเย็นบุโกะ
แฟนคลับเนี่ยมาตั้งแต่เช้าเลยบอกเอ้ยอยากฟังเพลง
เออ
โดยไม่มีเธอจังเลยอ่ะมาถึงซิงเกิลนี้มีส่วนร่วมอะไรยังไงมั่ง
ส่วนร่วมอะครับจริงๆก็ ไม่ได้มีอะไรมากก็คือ
ครับ
อาจจะช่วยดีไซน์เรื่องการร้องนิดหน่อย
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเพลงที่เขาแต่งมาโดยพี่พี่โอปวีเป็นคนแต่งครับ
อืม
อืม
เขาแต่งมาแต่งมาได้เพราะอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเองก็เออเออโอเคแล้วก็ คนที่ทำดนตรีเนี่ยก็คือพี่ปุ้ยดุสิตทำดนตรีให้ซึ่งพี่เขาก็เคยทำให้ซิงคูล่าเคยทำให้มัสเกเทียอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนพอ
อืม
demo มาแล้วก็โอเคชอบอยู่แล้วแล้วก็เราก็ทำหน้าที่ร้องไปอะไรเงี้ยครับ
อืมเอ๊ะแต่ว่าผมจำได้หลังจากที่คุณเนี่ยเอ่อคว้าตำแหน่งนะฮะ
อื ม
The Winner มาในซีซั่นที่แปดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นมีมีหลายซิงเกิลเหมือนกันนะมีซิงเกิลอะไรบ้างนะต้น
ก็จะมีเธอมีเวลาฟังแค่ไหนครับเป็นเพลงแรกแล้วเพลงที่สองก็จักรวาล
ครับ เออจักรวาลนะจักรวาล
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ Come On แล้วก็มาเพลงนี้โดยไม่มีเธอครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าดูแล้ว Come On นี่จะจะเป็นเพลงที่เร็ว
ใช่ครับเป็นเพลงเร็วๆใช่ถูกครับ
เป็นเพลงเดียวถูกไหมฮะแต่ส่วนมากคุณก็จะเป็นประมาณอารมณ์ feel นี้ช้าๆ
ช้าๆ medium medium หน่อยใช่ครับ
เออนะฮะรู้สึกยังไงบ้างที่ผ่านมาทั้งหมดสี่สี่ซิงเกิล
รู้สึกดีใจเหมือนกันครับที่ที่ผ่านมาสองปีแล้วเราก็ยังมีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆอยู่อะไรเงี้ยครับก็
ครับ
มันก็เป็นเป็นสิ่งที่เราชอบทำมากอยู่แล้วเรื่องการร้องเพลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็หวังไปเรื่อยๆว่าเออเราคงจะมีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้น่าจะมีอัลบั้มเต็ม
อืม อ
เออ
ใช่
ืม
อาจจะมี
คาดหวังกับซิงเกิลนี้ขนาดไหนโดยไม่มีเธอฮะ
อืม
ซิงเกิลนี้ก็คาดหวังเหมือนกันครับเพราะต้องรู้สึกว่ามันมันมันฟังง่ายกว่าเพลงที่ผ่านๆมาใช่แล้วก็ปกติเนี่ยเพลงต้นจะค่อนข้างฟังยากนิดนึงร้องยากอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้คิดว่าเออมันน่าจะน่าจะติดหูแล้วก็น่าจะจับตลาดได้ง่ายกว่าเพลงที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมนะฮะอ่ะมิวสิกแล้วฮะ
ครับ
คาดหวังขนาดไหนกับเพลงของเอ่อหูแว่ว
ก็เราเป็นนักร้องก็ต้องคาดหวังทุกเพลงที่เราออกนะฮะแต่ว่าก็มันก็ต้องก็ต้องอยู่ที่หลายๆอย่างด้วยครับว่ากระแสมันมาหรือเปล่าเพลงแนวอารมณ์ดีเพลงแนวอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ฮะ
ก็อยากให้ทุกคนก็ทำความหวังมิวให้เป็นจริงแล้วกันครับ
อืม
<laughs> ก็ขอเข้ามาเยอะๆฮะ
อืม
ช่วยกันโหลดเนาะ
ช่วยโหลดฮะช่วยโหลด
เพราะเพลงฟังสบายก็ดูดูแบบมีกิมมิกเนาะมันมันก็ไม่ได้ฟังอะไรยากมากอะเนาะเออ
ครับ ฮะ
ไอ้แล้วนอกเหนือจากอ่ะโอเคทุกคนสองคนนี้มีซิงเกิลใหม่แล้วนี่นอกเหนือจากนั้นนี่ตอนนี้มิวสิกทำอะไรบ้างฮะ
ครับ ครับ ก็มีถ่ายละครเนี่ยนะครับ Sixth Sense ครับถ่าย
ถ่ายละคร Six Sense
ละครกับกับแล้วก็เพิ่งกลับมาทำเพลงด้วยก็เลยงานอื่นก็เลยยังไม่ค่อยได้ไม่ได้จะรับจะทำอะไรเลยครับก็
อืม
อืม
คือพอพอเรียนจบก็เลยเริ่มกลับมาทำเพลงเพราะเพลงที่แล้วเพลงเหมือนเดิมทุกวันก็ไม่ได้มาโปรโมทที่ไหนเลยเพราะว่า
อืม
ทำออกมาเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยปุ๊บน้ำท่วมเลยตอนนั้นตั้งแต่น้ำท่วมตอนครั้งนู้นแล้วครับแล้วก็
อ๋อ ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับเราเรียนหนังสือด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มรับเล่นละครเรื่อง
อืม
Sixth Sense เนี่ยก็เลย
เออ
ไม่ได้มีเวลามามุ่งทำเพลงเลยก็เลยเหมือนกับหยุดไปก่อนดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีเวลาก็เลย
อืม อืม
พอเรียนจบก็เพิ่งกลับมาทำนะครับแล้วก็ออกเป็นเพลงเนี่ยครับเพลง
ครับ และตอนนี้นี่วางแผนว่าอยากจะทำอ่านอกเหนือจากซิงเกิลแล้วเดี๋ยววางแผนในอนาคตว่าจะทำอะไรต่อไหมฮะมีละครมีหนังมีอะไรอย่างนี้ไหมวางแผนว่าไงฮะ
คือจริงๆแล้วก็เหมือนกับเราก็ก้าวเข้ามาเล่นละครส่วนหนึ่งใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดว่าจบเรื่องนี้ไปถ้าเกิดมีเรื่องไหนที่เออมันเหมาะกับเราเลยครับเราก็เราก็ยินดีต่อแต่ว่าสิ่งที่อยากทำที่สุดก็คงเป็นเพลงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักที่สุดนะครับครับ
ครับ อืม อืม อืม
อืม
ครับ
อืมแต่ของ The Winner Season แปดนี่โอ้โหคุณนี่งานเยอะอยู่แล้วนะฮะ
ก็พอสมควรครับเดี๋ยวมีมีจะมีคอนเสิร์ตด้วยครับอัน
ครับ
ที่ไหนอะไรยัง
นี้ขอโปรโมทหน่อย
คอนเสิร์ตเออ
ไงคะ
คอนเสิร์ต Black Night ครับคอนเสิร์ต Black Night เป็นคอนเสิร์ตของแกรมมี่เนี่ยแหละครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่รวมเอานักร้องที่เป็นตำนานเลยในเรื่องเพลงของเพลงอกหักมาก็มี
อืม
ครับ
พี่มิ้นท์มาริวันพี่ก้อยศรัณญาแล้วก็พี่แหวนธิติมาครับส่วนต้นก็จะไปเป็น
เออ ครับ
guest วันที่ยี่สิบแปดกันยายนครับ
อืม
เออก็ก็ต้องรอไปติดตามกันเนาะ
ใช
บัตรเหมือนก็
่
ครับ
ต้องไปซื้อกันหน่อยอะไรกันหน่อยอ่ะถามหน่อยคือเพื่อนๆเนี่ยใน
ใช่ครับ
เอ เอฟ เนี่ยเขาก็มีไปเล่นละครเล่นหนังอะไรกันเต็มเลยเราไม่อยากไปเล่นหนังเล่นละครกับเขาบ้างเหรอ
เออ
จริงๆก็ก็สนใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า
อืม
ยังไม่ได้มีใครมาติดต่อแบบเป็นเป็นกิจลักษณะหรือว่าอะไร
แต่ถ้าเกิดให้เล่นก็เล่นได้นะเพราะว่าบ้านเอฟเขาก็มีสอนแอคตรง
อยาก
เล่นครับ
acting เนาะ
อยากรับบทอะไรมากที่สุดฮะ
อยากรับบทอะไรอะครับก็
เออ
อืม
บทร้ายก็ได้ครับคิดว่าน่าน่าน่าดุดีอะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่ว่าบทลายจะขึ้นกับเรา
อ่า
ใช่ไหมครับ
ตบจูบตบจูบอย่างเงี้ยเออแต่ขอบทเล่นให้พี่ดูก่อนได้ไหมเอาบทหนึ่งลองตบนี่พี่ดูหน่อยตบแตงโมพี่หน่อย
อ๋อ เอามีดแทง
ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องยกตัวอย่างเออ
ไม่ต้องก็ได้
ตบปากอ่ะตบปากเลยพี่อนุญาตเลยเร็ว ตบปากแตงโมหน่อยเร็ว
ไม่นี่เขาอยากอาจจะเป็นร้ายอีกแบบหนึ่งก็ได้เป็นร้ายคำพูดไม่ต้องร้ายรุนแรง
ฉันอยากจะให้น้องเล่นตบปากแตงโมหน่อย
เออเขาอาจจะ
เอาให้เลือดกบปากเลยพี่ สมบทบาทเลย
อันนี้ไม่พี่ไม่มีเรื่องเกลียดกันอะไรกันใช่ไหมไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเกียรติพี่อยากให้สมบทบาทเฉย
อะไรอ่าโอเค
เออตบได้แต่อย่าใช้มือก็พอ
อืมอืม ใช้เท้าเนาะเออใช้เท้าตบเนาะ
ขอบคุณมากอีกอีก <laughs> อี
ทำไมล่ะทำไมอ่ะถามต่อถาม
อืม
ก็สนใจอะครับแต่ว่าคือด้วยทุกวันนี้คือปกติแล้วเวลาเราออกซิงเกิลเนี่ยแล้วก็
ต่อ อืม
อาจจะมีไปทัวร์ต่างจังหวัดไปร้องอีวงอีเวนต์อะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาแบบ
อืม
เออ
แบบเป็นช่วงยาวนานที่จะไปถ่ายละครได้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถ้าถามว่าอยากเล่นไหมก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันครับ
ครับ ครับอ่ะว่ากันไป
เออนี่จะถามหน่อยในกระแสเอตอนนี้เขาก็มาแรงนะเขาบอกว่า
นี่ไง เอ เอฟ สิบ ใช่ไหม
เออพี่ดูดูพี่ดูอยู่เอ๊ะทำไมผู้ชาย
คุณรู้สึกยังไงอ่ะ ตกรอบอ่ะ
ใส่กางเกงเสื้อผ้าน้อยชิ้นเหลือเกินอธิบายหน่อยสิในบ้านมันไม่มีกล้องมันจำกัดหรือเปล่ายังไงพี่อยากจะถามเลยซิทั้งสองคนน่ะน่ะ
อันนี้อาจจะเป็นด้วยความที่เราอยู่ในบ้านไปนานๆแล้วรู้สึกว่ามันสบายตัวครับ
มันชินเหรอ
ใช่มันชิน
นอนกางเกงตัวเดียวนี่นะพี่นะ
จริงๆพี่บางทีบางทีมันร้อนด้วยครับบางทีมันเหมือนแบบหรือบางที คืออย่างที่บอกคือแรกๆทุกคนจะระวังตัวอยู่ยังจะแบบเฮ้ย
เออ
เออ
ไม่กล้าแคะขี้มูกไม่กล้าเกานู่นเกานี่แต่สักพักหนึ่งเราอยู่ไปสองสามเดือนเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็นความเคยชินแล้วก็ความไม่สนใจแล้วเออ
ที่ต้นกำลังจะบอกนี่คือถ้าคันขอให้เกา
ใช่ครับ
คุณผ่าคุณน้องเขาไม่ได้หมายความแบบนั้น
ฮะ เขาไม่ได้หมายความแบบนี้เหรอ
น้องหมายถึงว่ามันลืมตัวเพราะมันรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน
ใช
อ๋อ่
ไม่ใช่ว่าคันก็ให้เกา
บางที
เอาเหรอ ก็เกาให้ถูกที่คันไงเขาบอกว่าอย่างนั้น
เอ อ
ก็อาจจะต้องออกมาออกมาเกาข้างนอกหลังรายการจบแล้วเลย
มีตรงไหนไหมที่ไม่มีกล้องเนี่ย
โอเค มัน มีไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีเลยครับมันมีอาจจะมีที่ไม่มีกล้องคือห้องที่เป็นห้องส้วมจริงๆเลยที่
เออ
ที่
ต้องไปใช้อาบน้ำต้องอะไรนะเนาะ
ฉี่หรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
เขาติดติดไว้ตรงคอห่านครับ
นั่นแหละ
โอ้โห
มิวสิกตอนที่เขาอยู่ในบ้านคือเต็มที่ไหมก็มี
คุณอายไหมคุณอายไหมอยู่ในนั้นน่ะ
คือช่วงแรกเนี่ยมันมันไม่ได้อายแล้วมันเหมือนช่วงแรกมันจะมีอึดอัดนิดนึง
อืม
ระวังตัวเนาะ
เออ
ใช่ระวังตัวมากกว่า
คือมันจะมีอึดอัดนิดนึงคือเหมือนกับเราถามว่าเรารู้เปล่าว่ามันมีกล้องส่องเราอยู่ตอนแรกๆเนี่ยเราก็รู้นะคือต่อแบบวีคแรกวีคสองวีคสามเราก็รู้ครับแต่ว่าพอสักพักหนึ่งมันก็เริ่มแบบว่า
ยังไง
เออช่างแม่งช่าง
คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็น
อืม
แม่งเว้ย
เออ
ช่างมันแล้ว
อะไรเงี้ยคือปล่อย
เออช่างมัน
คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นแพนด้าบ้างไหมคะคนจะดูเราต่อยี่สิบชั่วโมงอ่ะ
ไปเถอะ เพราะบางทีก็แบบกระจกบางอันเนี่ย
ของดีของเราเนี่ยยังเป็นแค่กล้องส่องนะฮะอันบุกโกะเนี่ยนะฮะกล้องสอดนะฮะ กล้องสอดทางไกลเลยนะฮะ
ก็
สอดตรงไหนครับพี่
ตังตะโมหาเราก็ไปสอดด้วยกันมานี่ค่ะ
นี่ไง
อ่ะเดี๋ยวกลับมาเมาส์กันต่อเดี๋ยวขอเบรกแป๊บเดียวยังอยู่กับเราอยู่ทั้งสองคนไม่ไปไหนค่ะ
จ้า
ninety-four E F M สนับสนุนโดย All New Vios V Control เจมสั่งได้ คุณก็สั่งได้ เพียวแอนไบรท์ทุกรอยยิ้มและสุขภาพความงามที่สัมผัสได้
แฉแต่เช้า
ก็อาจจะออก
อืม
อาทิตย์ละสี่คนเหลืออาทิตย์ละสามคนเพื่อ
เออเออ
สุดท้ายแล้วมันจะเหลือสิบสองคนแล้วแข่งไปเรื่อยแต่ว่าปีนี้เนี่ยเหมือนเขาเอาออกทีละทีละ
ใช่
คน
คน
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นวีคสุดท้ายเนี่ยมันก็คือจะเป็นสิบสองคน แล้วก็จะ
อ๋อ
และคนที่ออกทีละคนเหงาเลยนะพูดพูดเลยนะ
หา ใช่ก็คือก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็พอวีคสุดท้ายเนี่ย
เออ อ้าว
เหลือสิบสอง
เหลือสิบสองแล้วก็จะหาแชมป์เลย
อ้าวนี่คือหมายความว่าไม่ต้องเหลือสามเหลือสี่ละ
ใช่ใช่ครับก็จะ
ตัดสินแชมป์โอ้โหนี่ยากนะ
ตัดสินแชมป์เลยครับ
ใช่ก็จะโหดอยู่โหดอยู่
สมัยก่อนจะมีตุ๊กตาตุ๊กตากลับเข้ามาได้ใหม่
ช่วย
ใช่ใช
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
่
ช่วยชีวิต
มีไหม
พี่ชี
ช่วยชีวิต
พี่ช็อกหลายครั้งนะกับการแบบกลับเข้ามาอย่างเงี้ย
เออ
เข้าใจไหมอ่ะปีนี้เขาก็จะเป็นรูปแบบใหม่แล้วอ๋อปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายด้วย เอ เอฟ สิบจริงป่ะ
เออจริงป่ะ
เท่าที่ได้ยินมาน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าอันนี้ก็
ครับ
เออ
ถ้าเกิดว่า เหมือนแบบกระแสดีก็อาจจะทำต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้โห เดี๋ยวทานโทษนะฮะสิบ เอ เอฟ นี่ปาเข้าไปสองร้อยคนเลยนะฮะ
นี่กี่คนแล้วพี่น้องร่วมใส่เลือด
เออ
เอเอฟเนี่ย
โหยเยอะมากก็รุ่นหนึ่งก็
ก็รุ่นหนึ่งสิบสองคนแล้วเฉลี่ยเฉลี่ยสิบสอง
สิบสองคนนะครับ
อ๋อคนที่เข้ารอบสิบสองคือต้องเซ็น
คน
ใช
สัญญา
่
นี่เขาไม่ได้อะไรนะจ๊ะเธอเขามีเงินเดือนให้นะจ๊ะ
อืม
เอ เอฟ ฉันบอกก่อนนะจ๊ะ
อ่ะเลอข้างอ่ะ
เห็นไหมล่ะทำไมฉันไม่ไปประกวดตอนนั้นตอนนั้นพี่ว่าถ้าเกิดเราไปประกวดเราจะเข้ารอบไหม
ใช่ไหม เธอจะร้องเพลงอะไรอ่ะ
น้องก็ต้องโดนครู ต้องมีโดนครูด่า
ฮะ
แกรู้ไหมว่าดีเจในคลื่นเราหลายคน
ร้องเพลงได้ใช่ไหมครับ
พี่รู้น้องรู้ไหมว่าดีเจในคลื่นเราหลายคนเคยไปออดิชั่น
เออ แล้ว
เอ เอฟ นะจ๊ะ
บุโกะก็ร้องเพลงได้นะไม่ได้ธรรมดาด้วยได้แย่เลยอ่ะ
โอ้โห
พี่
กูลอง
เดี๋ยว
แตงโมละ
แย่
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เธอเต้นดีมากเลยเธอเต้นดีเธอเต้นดีมาก
อ่า
ไม่ต้องมาตบหัว
เลย
แล้วรูปหลัง
ลูกนะ
เคยได้ยินพี่แตงโมร้องเพลงไหมครับ
โอ้
หนูคะหนูหนูเอาหินปลาสังกะสีเล่นเถอะค่ะถ้าเกิดหนูอยากฟังแตงโมเล่นน่ะ
ต้น ถ้าต้นพูดอย่างนี้
ร้องเพลงอ่ะ
ต้นเอามีดแทงพี่เลยดีกว่า
ว่าแบบอยากอยากเผื่อแบบพี่เคยได้ยินฮัมฮัมอะไรอย่างงี้
ไม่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 
พี่ไม่อยากฟังมงตรงเลยนะแค่อยู่อยู่จินตนาการพี่ก็ไม่อยากฟังเสียงมันแล้วอ่ะปีหน้าไปจัดวันอื่นได้ไหมไม่ต้องมาจัดวันเดียวกันได้ไหม
เออ อีบุ๊กนี่แหมตอนก่อนเข้าไม่เห็นอย่างนี้เลย
พี่ชอตค่ะพิจารณาเป็นคนๆนะคะ
ตอนข้าวก่อนเข้าไม่เห็นอย่างนี้เลย
เข้ามา
ไม่ให้จับข้าวหลามวันเดียวพูดอย่างนี้เหรอ ฮะ
จับข้าวหลามเลยเหรอพี่
คือซื้อมาจากต่างจังหวัดพี่ซื้อมาจากต่างจังหวัด
โหดอ่ะโหดอ่ะ
แตงโมเป็นคนเลวนะ
เพิ่งกลับจากชลบุรีมา
หนองมนอะไรอย่างงี้
เออหนองมนหนองมน
เรากำลังอยู่กับ เอ เอฟ เรากำลังจะคุยกับแขกรับเชิญของเขาเขามาโปรโมทซิงเกิล
เออ อ่ะ
ถามหน่อย พี่อยากจะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่อยู่ในบ้านเนี่ยบางทีการจัดกล้องจัดกล้องมันเซ็ตไหมพี่ถามพี่อยากรู้อะ
เออเออ
ไม่เสร็จครับ
หรอ
ไม่เสร็จเลย
ไม่
ไม่แต่มัน
คือกล้องเนี่ยมันเซตอยู่แล้วแต่ว่าอย่างอย่างแบบ
เออ
คนอย่างเงี้ยคน
เราต้องทำอะไรหรืออะไรเงี้ยมันไม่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 ได้เซตอยู่แล้วครับ
เออ
แต่มันอาจจะมีบ้างที่สมมุติว่า
ใช่
มุมนี้นินทาใครอยู่กล้องก็จะตัดไปที่มุมนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขาสามารถสวิตช์เปลี่ยนได้เลย
อ๋อมันก็เหมือนคนธรรมดาเนาะนินทามันก็เป็นเรื่องปกติอะเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วปีนี้เหลือสิบสองคนเชียร์ใครเนี่ยอะต้น
อืม เออใช่เดี๋ยวมีใครบ้างที่แบบดูแล้วแบบที่เรารู้สึกว่าเออมีสิทธิ์นะมีโอกาสนะไม่
ที่จะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ก็ชอบอยู่หลายคนแล้วก็มีน้องที่ชอบแล้วก็ออกไปแล้วแต่ว่า
เออชนะ เออ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นถังเบียร์หรือเปล่าไม่แน่ใจที่น่าจะ
เอาด่าบุโกะเหรอนี่หลอกด่าเพื่อนพี่เหรอหลอกด่าเพื่อนพี่ทำไม
ที่จะตบปากคนเดียว
น้องเขาชื่อถังเบียร์ครับ
น้องเขาจะถังเบียร์
อ๋อ
อ่า
ปะโถนึกว่าหลอกด่าเพื่อนพี่
อีแตงโมอีแตงโมไม่ต้องชงนะคะ
ฉันปกป้องแกนะ
ถ้าพูดอีกทีนึงตบนะเออ
อ๋อน้องถังเบียร์
เออ
ใช่ครับก็เห็นเขาแบบเออเก่งเก่งน้องคนนี้เก่ง
เอ้ยแล้วอีกอีกคนหนึ่งใครนะ
อ๋อ
อีกคนหนึ่งเทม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 
พี่ลืมแล้ว
สิ่งเชียร์ใครคะ
มีเทมเทมด้วย
เทมครับเทมเทม
อ๋
เทม
เทมครับ
อ
แล้วแบบ
รุ่นรุ่นพี่มีใครให้กำลังใจน้องๆบ้างไหมอ่ะอย่างพวกเราสองคนอ่ะ
เออมีไหม
ก็มีคือ
คน
ต้นก็จะทวีตเชียร์น้องอย่างเช่น
ใช่แล้วก็มีบางคนที่เขาเข้าไปในบ้านอะไรเงี้ยครับก็ให้ให้ค่วามรู้น้องๆอะไรเงี้ยครับไปให้
ใช และต้นได้ไปทำพิธีกรด้วยครับก็เลยมีโอกาสได้เจอน้องๆอยู่ด้วย
อืม
แล้วมีเรามีการแนะนำอะไรน้องๆยังไงบ้าง
อ๋อ เออเรามีบอกน้องเคล็ด
ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเลยครับแต่ว่าคือตอนนั้นไปทำพิธีพิธีกรก็คือสัมภาษณ์เขาก็เหมือนแบบให้สัมภาษณ์ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เขาไม่พูดเหรอ
อืม
คือเราได้เจออย่างน้องแตงโมที่เขาออกมาเราก็ให้กำลังใจน้องว่าแบบเออ
อ๋อเหรอ เออ
ไม่เป็นไรนะสู้ต่อไปพี่เชียร์อยู่อะไรเงี้ยเสียดายอะไรเงี้ยครับ
เออนะฮะแต่ว่าอย่างมิวสิกได้มีโอกาสเข้าไป
อืม ไม่ไม่ได้เข้าไปเลยครับสำหรับซีซั่นนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปแบบให้กำลังใจเลยอะไรเงี้ยก็ดูบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วคุณคุณย่าอะไรเงี้ยก็อยู่บ้านเฉยๆก็จะเปิดตลอด
เออ ครับ อืม อืม
เราก็จะได้ดูบ้างบางครั้งบางคอนเสิร์ตแต่ก็
อืม
งงๆไม่ค่อยรู้ว่าคนไหนชื่ออะไรเพราะตอนแรกมันโอ้โหยี่สิบสี่คนอ่ะมันก็แบบ
ใช่ใช่เยอะ
เออ
มึนๆอยู่อะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วอยากรู้อันนี้
เรียกว่าแน่นบ้านเลยเนาะยี่สิบสี่คนอ่ะเนาะ
ก็มีตอนนั้น
เวลา
ร้อยคนมั้งที่ใช่
เออมันเคยมีซีซั่นเจ็ดร้อย
อ๋อมีห้อง
มีเคยเข้าไป
คน
หนึ่งที่เข้าบ้านเยอะๆอ่ะที่
ร้อยคน ที่เหมือนเหมือน
ใช่ใช่
ผมสั้นๆติดหูอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ
รังเข้าเหมือนรังมดเลยอะ
เข้าไปทำอะไรฮะสร้างสวนสนุกหรือยังไงฮะร้อยกว่าคน
เขาแบบมี
เป็นคอนเซ็ปต์แต่ละปี
การต่อตัวแข่งกัน
อ๋อ โอ้โหเข้าไปเยอะไม่แล้วเทคนิคเนี่ยอย่าง The Winner เนี่ยอ่าอย่างต้นเนี่ย
ครับ
เทคนิคในการที่จะเป็น The Winner ได้เนี่ยมันมันคืออะไรคุณมีไหม
จริงๆเรา ถ้าในเรื่องของของนิสัยคือเราก็เป็นตัวเองอะครับแล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของของการฝึกซ้อมเราก็ต้องขยัน
อืม
อืม
ใช่เราก็ต้องขยันให้เขาเห็นว่าเออเราเราจริงจังกับตรงนี้ไม่ใช่เข้ามาเล่นๆนอนกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือมันมีมันมีกันได้อยู่แล้วแต่ว่า
นี่หลอกด่าเพื่อนพี่แล้วอะบอกว่าหลอกด่าสองทีแล้วบอกถังเบียร์กับนอนกินนี่
ชอบตรงที่ ไม่ พี่ พี่ยอมรับอย่างหนึ่งได้ไหม
ของกินน่ากินใช่ไหมพี่
ตอนนี้พี่ พี่ดูเอตอนแรกๆอ่ะพี่จะโห มีแบบหลายอย่างมีหลายอย่างของเลยถ้า
เปิดตู้เย็นกินเนาะ
ใช่มันมันยั่วยวนมันยั่วยวนใจมาก
เป็นถ้าเป็นฉันนะกูจะเวฟกินทุกวัน เพราะฉันพี่เห็นแบบบางคนอ่ะดึกดื่นก็ตื่นมากินนะพี่ใจเอาสคุ้มชา
ก็ปีต้นคือกินกันจนครูใหญ่ต้องตั้งเวลาว่า
ห้ามกิน
ห้ามกินหลังห้าทุ่ม
เออ
เออ
ใช่เพราะว่าบางทีห้าทุ่มแล้วยังอุ่นลูกชิ้นเวฟลูกชิ้นเวฟอะไรกันกินอยู่
ตอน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  ตอนต้นนี่คือเขารู้เวลาไหมรู้เวลาไหม
เออ
ไม่รู้พี่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าครูใหญ่เขาจะมีสัญญาณเตือนมาสมมติใกล้จะห้าทุ่มแล้วแบบ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไปนอน
ความ
ไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ความผิดพลาดมันมาจากซีซั่นพี่แหละเพราะ
เออ
อ่า
ว่า คือเราเพิ่งมารู้ตอนหลังตอนเราออกจากบ้านมาครับว่าแบบ คือตีสี่ตีห้ายังออกมานั่งเวฟเล่นกีตาร์กินอยู่เลยเพราะว่าเราไม่รู้เวลา
เราไม่รู้เวลาเขาไม่มีนาฬิกาบอกเหรอ
ไม่มีเขาห้ามรู้เลยครับ
ใช่ครับเขาจะไม่ให้รู้นั่นเวลา
อุ้ยไม่ต่างจากติดคุกนะพี่น้องเข้า
เออ
คือเขาห้ามรู้เวลา
เรียลิตี้เอฟเนี่ยเนาะ
เราก็แบบเราก็เราก็เล่นกีตาร์เออกินกับเจ้าตีสองคนกินกินกันเออเออง่วงแล้วไปนอนสักพักเฮ้ยทำไมปลุกแล้ววะเออเมื่อ
อ่า แก๊งลิงงี้
เออ
ไอเราก็คิดว่าเออสงสัยแบบเราคงเหนื่อยแหละจริงๆนอนไปสักพักแล้วเราก็ไม่รู้ว่านอนกี่ชั่วโมง
อืม เออ
เพิ่งแบบมารู้ตอนหลังที่ออกจากบ้านมามาดูเทปแบบตลกตลกฮาๆแบบรวมฮิตอ่ะ
เออ
คือนอนไปได้แบบชั่วโมงเดียวอ่ะก็
สองสามชั่วโมง
เออ
คือเพลงปลุกแล้วอะไรเงี้ยแล้ว
อ่าเพลงปลุก
อ๋อ
เออแล้วก็มันก็จะมีเรื่องราวฮาๆของของพวกพี่ที่แบบตื่นบ้างไม่ตื่นบ้างโดนทำโทษบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะ
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย
เพราะว่า
เออ
ว่าเขาไม่มีนาฬิกาให้ด้วยเนาะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีให้รู้ครับ
ใช่ครับเพราะไม่มีนาฬิกาให้เลย
อ๋อโอเค
ห้ามรู้ห้ามรู้
อันนั้นก็คือเรื่องราวในบ้านแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเรื่องในบ้านพอออกมาแล้วเนี่ยชีวิตจริงที่พอหลังจากออกจาก เอ เอฟ มาแล้วเนี่ยเป็นบ้านนะนะฮะหลังจากการประกวดเสร็จแล้วมันต่างกันขนาดไหน
อ่ะ
ต้น
มันต่างเยอะเหมือนกันครับคือมันมันเหมือนกับมันมันเริ่มต้นใหม่เลย
อืม
คือถึงแม้ว่าเราจะได้เป็นแชมป์หรือหลายๆคนจะได้ตำแหน่งอะไรนู่นนี่นั่นมาแต่คือคือในความเป็นจริงแล้วมันคือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเพิ่งก้าวเข้ามาตรงนี้อะไรเงี้ยครับมันก็ต้อง
อืม อืม
ทำอะไรกันอีกเยอะต้องปรับตัวเข้ากับคนใหม่ๆสิ่งแวดล้อมใหม่ๆต้องเจอพี่ที่ออฟฟิศต้อง
อืม
ขยันทำงานต้องตรงต่อเวลาต้องอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะแยะมากมายใช่ครับคือต้องปรับต้องปรับตัวเยอะ
อืม
แล้วเรื่องแฟนคลับเราจะก็ก็ก็เยอะนะเออแต่ละคนน่ะ
อืม เออแฟนคลับ แฟนคลับคุณแน่นมากเลยทั้งมิวสิกทั้งต้นเนี่ย
อ่าแล้วเราต้องทำตัวแฟนคลับยังไงบ้างวางตัวการพูดคุยอะไรยังไงมันมันตื่นเต้นไหมหรือว่ามันก็ชินแล้วเพราะคิดว่าเพลง
ตอนแรกๆแน่นครับของกินแน่นมาก
ของกินแน่นไหม
ฉันเชื่อนะจ๊ะว่าแฟนคลับทุกแน่นจริง
พูดเลย
แน่นเลยนะ
ของกินจะแน่นมากอย่างเวลาเราไปซ้อมที่ไหนอย่างเช่นไปไปซ้อมที่ห้องซ้อมนี้เขาก็จะขนก็จะแบกของกินมาให้
ๆแหม อ่างั้นบอกให้แฟนคลับเอาของขึ้นไปพี่กินเลยค่ะ
เออ
นะคะเพราะเขาส่งมาแต่เช้าแล้ว
นี่อยู่หน้าห้องแล้วก็มารอเลยอยู่หน้าห้องเลยนะ
เออ ก็เราก็จะมีการแล้วเราจะพูดแล้วเราจะวางสเปคกับแฟนคลับไว้ยังไงเพราะแฟนคลับบางคนแบบโอ้โหแบบรุนแรงห้ามถ่ายรูปห้ามนู่นห้ามนี่เลยนะ
คือเราเราต้องบริหารให้เป็นนะครับคือเราต้องไม่ให้เขามา
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะแบบมาเยอะกับเรามากคือเราก็ให้ความเป็นกันเองคือเราก็ยิ้มแล้วก็พูดคุยแล้วก็เวลาเราไปไหนมาไหนแล้วก็ทวีตบอกเพื่อที่
อืม อืม เออก็จะได้ตามได้
เวลาเขาตามใช่เขาจะได้ตามได้แต่ว่าเราคงไม่ถึงขนาดกับแบบว่า ไปสนิทสนมมากหรืออะไรเพราะว่าบางทีมันจะรู้สึกไม่เท่ากันแบบเราสนิทกับคนนี้ทำไม
เดี๋ยวมันเหลื่อมล้ำเนาะ
ใช่ทำไมแล้วทำไมไม่คุยกับเราใช่แต่คือเราก็ต้องให้เป็นกลางไม่ใช่เราสนิทกับคนนี้คนนึงก็จะมีปัญหาว่าเออ
อ๋อคือไม่ใช่ว่าไม่อยากสนิท
เรามีกฎไหมอ่ะตอนเรามีกฎของของของกลุ่มแฟนคลับเราไหม
ทำไม
โหมันก็ยากคนเยอะ
เพราะแฟนคลับเราก็เยอะอ่ะ
ตั้งเป็นอาณานิคมเลย
คงไม่ได้มีเป็นกฎอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าเหมือนแบบพออยู่ๆไปแล้วก็จะก็จะเข้าใจกันเองจะรู้กันเองว่าเออเวลานี้
เออ สนิทกันเอง
ตามน้องไม่ได้เวลานี้ตามได้
เออ
เวลานี้แบบ
ให้น้องเขาไปเข้าน้ำบ้างเออ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางทีอยู่ถ่ายรูปดึกแล้วน้องเหนื่อยให้น้องกลับบ้านดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ
ใช่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
กลับมาซิงเกิลของเราดีกว่านะของต้นโดยไม่มีเธอเนี่ย
อืม
ครับ
อาจอยากจะให้ฝากโปรโมทถึงซิงเกิลนี้หน่อยฮะ
ได้ครับก็ฝากเพลงใหม่ล่าสุดของต้นไว้ด้วยแล้วกันนะครับชื่อเพลงโดยไม่มีเธอครับก็เป็นเป็นเพลงที่ฟังง่ายลงมาต้นเชื่อว่าน่าจะไพเราะอยู่พอสมควร
ครับ อืม
<laughs> แล้วก็ก็เป็นเป็นเพลงอกหักอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
เป็นเพลงที่ แต่ก็ไม่ได้ฟูมฟายไม่ได้อะไรก็คือเป็นเพลงอกหักแล้วก็เป็นเพลงให้กำลังใจด้วยว่าถึงแม้ว่าเรา
เออ
เลิกลากับใครไปแล้วเราก็สามารถมีชีวิตของเราไปได้โดยที่ไม่มีเขาอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับกับ
ครับ
ดาวน์โหลดยังไงล่ะ
เพลงโดยไม่มีเธอ
เออ
ดาวน์โหลดยังไงล่ะ
ก็ที่ true music dot com เลยครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่กันยายนก็จะปล่อยลง iTunes ครับ
ครับเอ้ยแล้ว
เออ
เอ็ม วี นี่ของคุณเมื่อไหร่นะอีกที
เอ็ม วี ยังไม่มีเลยครับตอนนี้คือเราเรากำลัง plan ๆกันอยู่ครับ
ยังไม่มีแผนยังไม่มีแผน อ๋อโอเคอ่ะมิวสิกครับ
อืม ค่ะ
ครับก็มิวก็สำหรับเพลงหูแว่วนะครับก็หายไปสักประมาณสองปีได้กับการทำเพลงก็กลับ
อ่า
ครับ
มาก็ตั้งใจทำผลงานให้ให้ดีเต็มที่นะครับแล้วก็ยังไงก็ขอกันเข้ามาเยอะใครที่ขอเข้ามาก็ขอให้สมหวังในความรักเหมือนเพลงแล้วกันครับผม
ค่ะ โอ้แต่ละแฟนคลับ
ครับ
อืม
ถึงรักนางเนาะนางก็ปากหวานเนาะอ่ะ
เออ
แล้วเรื่องรหัสดาวน์โหลดล่ะคะมิวสิกขา
ขอขอเป็นรหัสนะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครใช้เอ่อ True Move อะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็กดสอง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 โทรออก
อือฮึ
แล้วก็บอกชื่อเพลงเลยครับก็สามารถโหลดเข้าเครื่องได้เลยครับผม
อืม อืมโอเคนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะฮะที่มาเยี่ยมเยียนแฉแต่เช้านะครับก็
อืม
ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งโดยไม่มีเธอแล้วก็หูแว่วด้วยนะฮะต้นแล้วก็มิวสิกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ
ะ เดี๋ยวพักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกับบุ๊กโกะและแตงโมกันต่อที่นี่ค่ะแฉแต่เช้าค่ะ
ครับผม
เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม สนับสนุนโดย All New Vios V Control เจมสั่งได้ คุณก็สั่งได้ เพียวแอนไบรท์ทุกรอยยิ้มและสุขภาพความงามที่สัมผัสได้
แฉแต่เช้า